ไปเพื่อน ฮิวเดซันไปแล้ว ถือ
โอ้โห บัง
ฟิวเดซันกู
โอ้โห โอ้โห
กูจะเก็บฟิวเดซันไว้ยิงมึง นี่บอกแล้วกูจะเก็บฟิวเดซันไว้ยิงมึง
เอ้ย
เอ้ย เอ้ยแม่งโยนเกมแห่งปีอีหลีเนี่ย
เอา
นี่ พลังรูด พลังรูด
ฟอเรนเขา ฟอเรนเขาหลัง
ไหนมันอยู่ไหน
ฟอเรนแอลขวา เอลขวา
ฟอเรนกับฟอเรนเหรอ กูเทพเจ้ายอน พลังรูด พลังรูด รูด รูด เฮ้ย นี่เจอพลังรูดกูเข้าไป
ไป ตามอยู่ ตามอยู่ ตามอยู่
เอา ยืน ยืน ย่าน ย่านบ่ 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 ย่านบ่
หวานเขา
มาเฮ็ดเซอเลือ เซอเลือ เซอเลืออยู่หั่น เซอเลืออยู่หั่น มาทีละ อุ้ย แทงก็แทงเถอะ เอ้า เฮ้ย มันเอาทิ้ง มันเอาแถ มันเอาแถ มันเอาแถเว้ย มันเอาแถ มันเอาแถ มึงเห็นมันสิกัดกูบ่กัน วันนี้ก็อยู่ในช่อง Art Adsadawut นะครับ วันนี้ก็อยู่กับยอนป่านะฮะทุกคนฮะ ยอนป่า <laughs> มึงถามเป็นกูสิเล่นแบบหลบๆ ซ่อนๆ แบบทุกคนต้องหลบๆ ซ่อนๆ เด้อ บ่ต้องออกมาเด้อ
จะเกิดกันแรง เจอฟอเรนกดตลอดเลยวะ
นะ ลองดูยอนป่า ยอนป่าครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับทุกคนครับ ฝากหน่อยนะ ฝากหน่อยนะ มาเริ่มเกมได้เลย ไป Let's go ปับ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  อุ้ย ยอนแรงนะเนี่ย ผมขอเวลาอยู่ในป่าสัก
เก็บฟอเรน
สักนานๆ หน่อยนะ
กดกูเลยกูเลย สักหน่อยไหม
เอา เฮ้ยรู้สึกว่าสกินจอนมันงามกว่าเก่าอย่างไรวะ
ปรับใหม่ปรับ
รู้สึกมันสวยๆขึ้นแบบว่ามันละเอียดดีกว่าเก่านะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรูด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 ได้ครับได้ มา อ้าวย้อนกูย้อนกูโหดจังเลย เฮ้ย เจอย้อนหลุดอ่ะเขี่ยโคตรมั่นเลยอ่ะ ไม่แนะนำให้ทุกคนเอายอนมาฟาร์มนะครับผม ไม่แนะนำนะครับ You the sun อุ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย
มันคือบบฟิวเดอร์ซันมาเหลือนิดเดียวเองนะ
ฟิวไปแล้วมันไม่โดน
สู้ใหญ่ดีครับโฟดิ
มึงต้องหาตัวแก่ทางไปเล่นมันหรอ
มันมีอยู่ตัวแก่ทางมันเล่นมถนัดวะ
ตัวใดอะ
ฟิววับ
วิบวับตัวใดวะ
เอเรื่องจอเลย
เฮ้ยกูโดนมันเล่นแล้วกูโดนมันเล่นแล้ว
น่ะไปหาเหมือนไปหาเหมือน
มึงมาจัดการมันเพื่อนมันอยู่ในป่านี่แหละเอาไว้ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกกูใช้ เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้นะเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเชื่อมือดิ
กูแตกสองเทือคน
มือชั้นนี้แล้ว
ขอปลาก่อนขอปลาก่อนนะครับนึง เจอยอนปลาเข้าไป สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนครับ
เหมือนมันจะแขนกูอะ
ยอนป่าไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มี skill วิ่งหนีหรืออะไรเลยนะครับ ตัวนี้ผมมากับเพื่อนกับพี่ๆนะครับ ปั๊บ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 
โอ้ยเน็ตปิงเน็ตปิง
ไปเพื่อนคิวเดซันไปแล้ว ถื
โอ้โหบัง
อฟิวเดซันกู
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ลาดแบบดาต้าเฉยเลยเหรอ เดี๋ยวคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปอยู่
จิตใจ
กูจะเก็บฟิวเดซันไว้ยิงมึง ปัง นี่บอกแล้วกูจะเก็บฟิวเดซันไว้ยิงมึง เจอย้อนปลาเข้าไป เฮ้ยกูบอกไว้เลยนะแผ่นนี้มันไปแอบทำให้ยอนแข็งแรงขึ้นนะเนี่ย ดูจากการฟาร์มแล้วฟาร์มแบบเร็วอะ
เฮ้ยเน็ตกับปิงชิบหายเลยวะ
ฟิวเดซัน มาฟอเรนกูจะเล่นมึงกูจะเล่นมึงมาเล่นกูเลย เดี๋ยวมึงจะรู้ว่ากูน่ะโหดแค่ไหน แป๊บกลับมาสลับเล่นในแบบ
เออ
คลิปเขาอะ
ไปได้ไปได้เรียน
ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้าได้ อุ้ยบโดนนะเมื่อกี้ ไปหาร้านเลยถึงรูดไป
เชิญมันคนละชั้นน้องเอ้ย
ถึงรูดถึงรูด
เชิงมันคนละชั้นนะ
เออเสียงมันคนละสั่นคนละสั่นเสียงวะฟอเรนเหรอเมื่อกี้
เชิง เออเออ
โอ
บ่ทันกูดอกกูวิบวับ
้ ปับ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 อ๋อ
อ่อยอยู่เลยอ่อยอยู่นี่แบบแบบนี้
เออมันอยู่รถ
หลังไปแล้วไปแล้ว
มันเจอพลังหลุดกู
ไหลได้ไหลไหล
เออจังมันอยู่หม้องใดล่ะสกู
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
เอ้ย
อ๋อกูโดนอารามหลอกกูว่าอยู่กูถือเงียง กูก็งงอยู่กูถือเงียงกูคือเรียนบ่ไปเดี๋ยวอารามหลอกกูอะ
บ่หันแม่งมัวสิบหายเลยว่ะ
เออเนี่ยบูหูเรื่องเลย กูว่าอยู่กูคือเรียนบ่ไปเดี๋ยวอารามหลอกกูไว้
มันสิมามันสิมาถอยก่อนได้บ่ มันปิดท้ายแล้วมันปิดท้ายแล้วบอกฟอเรนปิดท้ายแล้ว
พอเล่นเขาได้นะพอเล่นเขาได้ พอเล่นปีได้นะ
อืม งั้นกูเอาจัดใช่ป่ะ ไม่สิชนะแล้วบ่เกมนี้
เฮ้ย
อืม ถือตบว่ะเฮ้ย
โอ้ นิ่มว่ะ
นิ่ม
นิ่มว่ะ นิ่มเกินไปว่ะ เอ้ย
เอ้ย เอ้ยแม่งโยนเกมแห่งปีอีหลีเนี่ย
เอา
คิดบ่เข้าเฮ้ยกูฟอเรนมาว่ะ ถอยทับก่อนถอยทับก่อน
เดี๋ยว กูมีเหลือเด้อกูมีเหลือกูมีเหลือกูไปเด้
เออ
ขอ
เจอยอนดูกูเข้าไปทีละ
เอ้ยมันโหนใส่กูเหรอเฮ้ย
มึงก็บีบับใช่มันทีละ
บ่มีอย่างเลยฟิกเกอร์บ่มี
ถอยเรือน้อย นี่ หาย ตัวใดขวางหน้าคือหาย คือตัวนี้คือป้อมเคลื่อนที่ ป้อมเคลื่อนที่ได้เนี่ย ฮู้จักบ่ <laughs> ปาด มา มึงอยู่ไส บ้านมึงอยู่ไส <laughs>
เฮ้ย คลิปบ่เข้าว่ะ
รูด พลังรูด นี่ เจอพลังรูดกูไป รูด เอ้ย ถอยดีกว่าเว้ย กูรู้สึกว่าคลิปบ่เข้าแล้ว
เออ คลิปมันคือบ่ค่อยเข้า
รูด มันกันเป็น กันก่อนไป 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 ใส่นี่เลยไป พลังรูด มันบ่เบิ่งกูอีหลีเว้ย บักห่านั่น แล่นไปอูรูอูรูเลยว่ะ
เฮ้ย ชนะได้
หลอนมาเบิ่ง หลอนมาเบิ่ง พลังรูด พลังรูด
โฟเรนเขา โฟเรนเขา
ใส่มันอยู่ไส
โฟเรนแอลขวา เอลขวา
โฟเรนกับโฟเรนเนาะ กูเทพเจ้ายอน พลังรูด พลังรูด เฮ้ย นี่ เจอพลังรูดกูเข้าไป
ไป ตามอยู่ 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 อยู่ ตามอยู่ไปเลย
พลังรูดของข้า เจ้า เอานี่ไปกิน เอา ยืน ยืน ย่าน ย่านบ่ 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 ย่านบ่
บ่อ่านเขา
มาเฮ็ดเซอเลือ เซอเลือ เซอเลืออยู่หั่น เซอเลืออยู่หั่น มาทีละ อุ้ย แทงก็แทงเถอะ เอ้า เฮ้ย มันเอาทิ้ง มันเอาแถ มันเอาแถ มันเอาแถเว้ย มันเอาแถ มันเอาแถ มึงเห็นมันสิกัดกูบ่กัน
เออ
ปิวฟงแบบ แล้วครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เก็บดาวไปวันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ จุ๊บจุ๊บ โห ได้ MVP พร้อม
อยู่อ่ะ อู้ย